ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับการปรับสมดุลของอาชีพ ว่าเขามี buff มี nerf อาชีพไหนบ้าง งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ การปรับสมดุลคลาสอาชีพ อาชีพแรกเนี่ยก็จะเป็น Crusader นะ สกิลที่โดนปรับนะครับก็จะเป็นสกิลเปิด buff ที่เพิ่มความแรงในการโจมตี Meteor Reckoning ในฉาก PVE เมื่อสกิลเลเวลเต็มค่าตัวแปรของ Meteor Reckoning เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 6 เป็น 8 8คูณ5%ของ Max SP บังคับให้เกิด Neutral P Damage ซึ่งการโจมตีทั่วไปในแต่ละครั้งก็จะสูญเสีย SP จากก่อนหน้านี้นะครับก็จะอยู่ที่ 4.5%ของ Max SP สูงสุดก็จะปรับลดลงเหลือแค่ 3.5%ของ Max SP สูงสุดนะครับเรียกได้ว่าการใช้เลือดในการโจมตีเนี่ยก็จะน้อยลงมากขึ้น และก็จะมีแก้ไขข้อผิดพลาดในการคำนวณสูตรสำหรับสูตรเดิมที่ผิดพลาดนะครับ normal attack damage บวก Meteor Reckoning damage คูณ damage bonus slash reduction defensive คูณ damage bonus slash reduction defensive ซึ่ง damage bonus slash reduction defensive จะถูกนำมาคำนวณทั้ง 2 ครั้ง ก็คือ damage พวกนี้ทั้งหลายนะครับ ก็จะถูกปรับเปลี่ยนเป็นสูตรที่ถูกต้องตามนี้ normal attack ไม่มี damage ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็สกิลเปิด buff Meteor Reckoning คูณ P damage bonus reduction defensive PVE damage bonus attacker protection target resilient title damage bonus เขาก็จะแก้ไขการคำนวณเป็นแบบเดียวกับอาชีพอื่นๆ ส่วนสกิล Grand Cross นะครับก็จะถูกปรับใช้ SP ของทุกเลเวลเนี่ยเป็น 40 อันนี้ก็คือในส่วนของ Crusader นะครับที่ถูกปรับหลักๆ เลยก็คือมีอยู่ 2 สกิล มีสกิลเปิด buff โจมตีกับสกิล Grand Cross ส่วนถ้าเป็น High Priest นะครับจะมีอยู่ปรับ 2 สกิลเช่นกันนะ มีสกิล Magnus นะครับ Damage Frequency ลดจาก 2 วิเหลือแค่ 1 วิต่อครั้ง แล้วก็ในทุกๆ ครั้งเนี่ย damage ก็จะลดลงนะครับจาก 867 เป็น 520%และสกิลที่ถูกปรับอีกนะครับก็จะเป็น Resurrection ในโหมด PVE เวลา cooldown จะลดลงจาก 4.5 วิเหลือแค่ 2 วิเท่านั้น ลดไปถึง 2.5 วิ โอ้เรียกได้ว่าโคตรโกงนะครับ ส่วนอีกอันเนี่ยจะเป็นในส่วนของฟันเฟืองนะครับ เวลา Cogwheel Divine Spike Fish จะลดเวลาจาก 3 วิเหลือแค่ 1.5 วิ ส่วนคลาสที่ 3 จะเป็น Monk Monk จะถูกปรับเฟือง Phoenix Ash ลบเอฟเฟกต์ด้านลบของ Mental Strength ที่ปล่อยอัตโนมัติเมื่อเอาชนะศัตรูด้วย Ashura Strike ก็เวลาเราปล่อย Ashura Strike เราจะไม่ติด Mental Strength แล้วนะครับเอฟเฟกต์ด้านลบเนี่ยตรงนี้จะไม่มี ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Blacksmith จะถูกปรับ AASS Assault กัน ปรับเป็นจะไม่สามารถล็อกเป้าได้ อาชีพที่ 5 นะครับก็จะเป็น Hunter สำหรับ build ธนูปล่อยนกเมื่อบวก 15 Steel Crow จะสืบทอด P Damage Bonus และ Damage Bonus 80% จาก Red Sight Element ของตัวละคร ส่วน Claymore Trap Landmine Beast Mine จะลด damage โดยรวม ปรับวิธีการคำนวณ M Damage ในสูตร Damage Trap ซึ่ง trap ทั้งหมดเนี่ยจะปรับเป็นไม่สามารถล็อกเป้าได้นะครับ trap โกงจัดก็เลยถูกปรับนะ และต่อมาอาชีพที่ 6 นะครับ Alchemist Acid Terror เพิ่มโอกาสทำลายเกราะและโค้ดของเป้าหมายจาก 10%เป็น 15% ลด Global Cooldown จาก 0.9 เหลือแค่ 0.5 วิ โอกาสการทำเกราะแตกก็จะเพิ่มมากขึ้น ส่วนอีก skill นะครับ Demon Station เพิ่มโอกาสการทำลายรองเท้าของเป้าหมายจาก 5%เป็น 15%และลด Global Cooldown นะครับจาก 0.9 เหลือแค่ 0.5 วินาทีเท่านั้น และอีก skill หนึ่งนะครับ Acid Demon Station จะลด cooldown skill จาก 1.8 เหลือแค่ 1 วิ และ Global Cooldown จาก 0.9 เหลือ 0.5 ส่วนสูตรคำนวณ damage ของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 1,400% P damage บวก M damage คูณ 0.5 1 บวก Target Width ทับ100 สูตรปัจจุบันก็จะเป็น 840% คูณ P damage บวก M damage คูณ 0.5 แล้วก็คูณ 1 Target Width ความแรงปัจจุบันอาจจะดีกว่านะครับ เพราะว่า cooldown จะเหลือแค่ 1 วิเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเห็นของเดิมอยู่ที่ 1,400%แต่ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ 1.8 วินะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเพิ่มโอกาสการทำลายอุปกรณ์ของเป้าหมายเนี่ยเป็น 15%จากเดิมแค่ 10%เรียกได้ว่า Alchemist นะครับโหดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนต่อมานะครับก็จะไม่ใช่คลาสอาชีพแล้วก็จะเป็นในส่วนของ rune Stone Table เขาก็จะปรับลดเวลานะครับของ skill ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้มสีม่วงสำหรับ rune ที่กดใช้พวกนี้นะครับก็จะเหลืออยู่แค่ 120 วิจากเดิม 180 วิ และในส่วนของ Ancient Power Effect ของ Level 3 ระหว่างช่วงเวลา Effect P Damage และ M Damage เพิ่มขึ้นจาก 8%จะเป็น 12%ด้วยกัน ส่วน Effect Level 4 เขาก็จะเพิ่ม Effect ใหม่ที่ทำให้ P Damage และ M Damage ของเพื่อนร่วมทีม skill ในระยะนะครับ 5 เมตร เพิ่มขึ้นถึง 12%ส่วนถ้าเป็นสีส้มนะครับ Ancient Power status ของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 8%เวลาต่อเนื่อง 8 วิเขาก็จะเปลี่ยนเป็น 10 วิ และ Effect Level 3 ระหว่างช่วงเวลา Effect P Damage และ M Damage ก็จะเพิ่มขึ้นจาก 8%เป็น 12% Effect Level 4 ระหว่างช่วงเวลา Effect เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับอีก 10%ด้วยกัน ส่วนถ้าเป็นสีม่วง status เพิ่มขึ้น 4%จากเดิม 6 วิก็จะเป็น 10 วินาที Effect Level 3 จากเพิ่ม damage 4%ก็จะเป็น 8%นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ Level 4 เพิ่ม damage ของเพื่อนร่วมทีมอีก 8%ด้วยกัน ส่วนถ้าเป็นสีฟ้าโดยรวมแล้วเขาก็จะเพิ่มความสามารถให้มากขึ้น แล้วก็จะมี Immortal Body หลังจากอัพถึง Level 3 จะเพิ่มเอฟเฟกของพวก P Def และก็ M Def 8%ส่วนถ้าเป็นสีฟ้านะครับ Silver Soul หลังจากอัพ Level 3 จะเพิ่มเอฟเฟกของ P Def และก็ M Def บวก 4%ด้วยกัน อันนี้ก็คือในส่วนของการปรับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลาสอาชีพ เรียกได้ว่าแต่ละคลาสอาชีพเนี่ยก็จะถูกปรับไปเนาะ ที่ปรับ nerf เนี่ยก็จะเป็นพวก Blacksmith นะครับ กับ Claymore Trap <laughs> ส่วนถ้าเป็น Crusader นะครับก็ปรับให้เล่นง่ายมากขึ้น แล้วก็ High Priest อันนี้ปรับให้เก่งมากยิ่งขึ้น แต่ปรับเก่งสุดๆนี่ก็จะเป็น Alchemist นะครับเรียกได้ว่าเห็นผลเลย เพิ่มในส่วนของโอกาสการทำลายเกราะโค้ดแล้วก็รองเท้ามากยิ่งขึ้น อาวุธก็มีโอกาสที่ถูกทำลายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนกันสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับ <laughs> เจอกันใหม่ part หน้าครับผมไปแล้วครับ